ถูก
โอ้ย วันนี้ข้าได้กินอีกตั้ง3 ตัว <laughs> เบาๆเบาๆเด็กๆ
ว่าแล้วก็ย่องเข้ามา ย่องเข้ามา ย่องเข้ามาแล้วก็เผลอเหยียบ อ้าว ไม่มีใครได้ยินโชคดีไปย่องเข้ามาใหม่ย่องเข้ามาย่องเข้ามา ย่องเข้ามาแล้วก็หิ้วไปหนึ่งตัวไอ้หนึ่งคน กำลังจะนับหนึ่งเอาตกใจตื่นแล้ว slow motion วิ่งหนี
รอด้วย
ว่าแล้วก็ slow motion วิ่งหนีกันไป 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 วิ่งไล่กันถึงไหนไม่รู้แต่ในบ้านชนบทอันเหนื่อยอ่อนล้านั่นเองกำลังพักผ่อนกันอยู่ด้วยความกลัว สั่น กลัวมากกว่าเดิม กลัวมากกว่าเดิมอีก และแล้ว มีเพื่อนบ้านผู้เดือดร้อนก็วิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือ
พวกลือมาทำไมกัน ออกไปนะ
ชาวบ้านผู้เดือดร้อนไม่ยินดีต้อนรับประมุขผู้เย่อหยิ่งและเห็นแก่ตัว
พวกเจ้าไม่สงสารข้าหรอ ข้าถูก เจ้าสัตว์ประหลาดน่ะไล่ตามมาจะถูกกินอยู่แล้วนะ
ใช่
แล้วทำไมทีพวกเราพวกท่านไม่สงสารเราเลย ใช่ใช่ พวกลือไม่เห็นช่วยว่าเลยอ่ะ
ทำไงดีครับก็เลยอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน เด็กๆครับช่วยไหมครับลูกช่วยไหมช่วยไหมครับช่วยไหม
ไม่ช่วย
ช่วยไม่ช่วย เอาใครว่าช่วยยกมือขึ้นใครว่าช่วยยกมือขึ้น
อ๋อด้านนี้ช่วย
ด้านหลังบอกว่าช่วยด้วยอ่ะ ระหว่างนั้นเองครับเจ้าสัตว์ประหลาดเจ้าเหนียนก็โผล่มาพอดี ชาวบ้านก็เลยเห็นใจท่านประมุขก็เลยช่วยแล้วท่านประมุข เจ้าเหนียนโผล่มาแล้ว
เห็นพวกฉันไหม ใครเห็นบ้างเด็ก
ๆชี้เลยเห็นแล้วชี้เลย
ถ้าไม่บอกข้าจะจับกินให้หมดอยู่ไหน
อยู่ไหน หันมาเห็นไหมล่ะ
ไม่มีนี่นะ
ทำไมไม่ได้เลยล่ะลูก
หันกลับ ไปทีนึง ปาดพวกนี้กั้นหายใจได้แกล้งเป็นตายนั่นเอง
ข้าไม่กินศพ ข้ากินแต่เนื้อเป็นๆ
ว่าแล้วก็หันมาอีกครั้งหนึ่ง กั้นหายใจคราวนี้จะดูว่าจะกั้นนานแค่ไหน
เขาไม่กล้าจริง ไปดีกว่าเรา
ว่าแล้วอยากจะกินเด็กแถวนั้นหรือเปล่า เดินไปเดินมายังมองไม่เห็นเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปด้านโน้นแหละเดินไปหาคุณหมอเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆชาวบ้านผู้เดือดร้อนและท่านประมุขก็เลยหารือกันว่าจะดูแลบ้านยังไงในคืนนี้มีเวลาอันน้อยนิด
พวกเจ้าน่ะเอาไปหาอาหารมันเลยใช่เดี๋ยวพวกข้าจะอยู่เฝ้าบ้านให้เอง
ปาเพื่อนให้พักและยังมีน้ำใจใช้งานเพื่อนอีกนะเนี่ย ว่าแล้วเพื่อนๆก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่คืนนี้ในการป้องกันภัย แยกย้ายกันไปหมดเลย
ท่านพี่เราไปหาฟืนกันเดี๋ยวนะ
ได้ทางนี้เอาฟืนเยอะจังเลย เก็บไป
ว่าแล้วสองหนุ่มก็ไปหาฟืนกันเอาช่วยกันเก็บฟืนหน่อยเด็กๆช่วยเก็บฟืนให้พี่เขาหน่อยลูกว่าแล้วเก็บฟืนหน่อย
จะทำมาเก็บ
ฟืนให้พี่หน่อยเอา
มาช่วยวัดเด็กเพื่อมา
ขอเขาดีๆสิลูกอย่าพี่ถูกเขาเด็กๆเขาจะไม่ช่วยเอานะระหว่างที่ใช้แต่หัวปืนอยู่นั่นเองมาแล้วครับ ไอตัวเขียวมาแล้ว เจ้าเหนียนั่นเอง
กินอีกแล้วไปกินสองคนนี่แล้ว มาเร็วมาเร็ว
ว่าแล้วก็ตกใจ หลับตาเอาแส้เหวี่ยงเดาสูงเข้าไป
ยังไม่อยู่กับข้า
เสียงแส้ที่แหวกอากาศดังฟิวเฝ้าฟิวเฝ้าหนวกหูมาก
ไปแล้วไปแล้ว
ว่ามันต้องกลัวเสียงแท้เลย
โอ้จริงเหรอโอ้
เรารีบไปบอกเพื่อนๆกันเถอะ
ว่าแล้วสองหนุ่มก็รีบไปบอกเพื่อนๆว่าเจ้าตัวประหลาดนั้นกลัวเสียงแส้ระหว่างนั้นเองสองสาวกำลังไปหาเผือกหามัน
แม่ไปกินมันจะเก็บได้นานเอาเผือกเผือก
หรือไม่ก็ขอขนมเด็กๆก็ได้เนี่ย
มีขนมไหม
ใครขนมแบ่งให้พี่ก็บ้างก็ได้นะ ระหว่างที่หาเผือกหามาอยู่นั่นเองครับมาอีกแล้วครับอีกด้านหนึ่ง เจ้าเหนียงก็มาอีกแล้วโอ้โหเยอะมาก
เมื่อกี้อดกินไปสองตัว คราวนี้สองตัวนี้ไม่รอดแน่
รู้สึกว่าหางมันจะเล่นเยอะกว่าหัวนะ เอาเดินต่อไป
หางเชื่อฟังหัว
ลีลาเยอะกว่าอีกนะเนี่ย
กินเลยแล้วกัน
ว่าแล้วสองสาวก็ตก ใจวิ่งหนี slow motion วิ่งไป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  ไปเจออะไรบางอย่าง วิ่ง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 
เฮ้ย ตายตัวสีแดง
อ้าววิ่งมาทางนี้ด้วยเอาเฮ้ยจะไปไหนมีตัวนึงมากินตัวนี้ก่อน
เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งลืมไปเมื่อกี้กลัวสีแดงจนลืม
เอานี้เจอแล้วครับมีคนปลอมเป็นหมาอยู่เอาให้ดูหน่อย
เฮ้ย หมา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ยังไม่ต่อย เห็นหมาต้องไม่กลัว
เฮ้ยเรากินหมาเลยแล้วกัน
ว่าแล้วเจ้าเหนียนก็กาจะกินหมาอีกแล้วเชียวทันใดนั้นก็เห็นปลอกคอหมาพอดี
ปอกคอแดง ตามหา
เอาหมาฟาดเลย ว่าแล้วสองสาวก็คิดได้
มันกลัวสีแดงกลัวสีแดงกลัวสีแดงไปบอกเพื่อนดีกว่า
ว่าแล้วสองสาวก็วิ่งกลับบ้านไปบอกเพื่อนๆระหว่างนั้นเองที่บ้าน
โอ๊ยทำไมมันหนาวอย่างนี้นะก่อไฟสิคะหนาวโอ๊ยท่านประมุขเร็วๆมันหนาว
ขนาดลำบากเขาก็ยังใช้เพื่อนอยู่นั่นเอง
อยู่ในวังยังไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะอยู่
ก่อไฟจุดไฟเท่าไหร่ก็ยังไม่ติดขีดเข้าไปขีดเข้าไปขีดเข้าไป มาเลยครับหลังจากอดกินหมาก็โผล่มาอีกครั้งหนึ่ง แกรับค่าตัวเยอะกว่าเพื่อนนะครับสองคนเนี่ย
เร็ว
หมดแรง